คณะในนามประเทศไทยนะครับ มาร่วมบุญในครั้งนี้ พระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิตที่น่านมีใครรู้จักไหมครับ พระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิตที่น่าน มีคนมากราบสักการะตามรอยเพลงตามรอยซีรีส์มนต์รักพระธาตุช้างค้ำเนี่ยเยอะมากๆ ทำไม วันนี้พี่น้องชาวไทยชาวลาว ถึงได้ร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันขนาดนี้ท่านอยู่ที่สปป.ลาวมานาน
มาเมืองเงินครั้งนี้ครั้งที่3ครั้งแรกมาเฉยๆมาเห็นเมือง ครั้งที่2ย้อนไปเมื่อ6 ปีประมาณ6 ปีที่แล้วมางานร่วมงานสมโภชพระ หลงเสน่ห์เมืองเงินตั้งแต่ตอนนั้น ว่าทำไมขบวนแห่สวยงาม ตักบาตรตั้งแต่ตอนเช้าเพลก็ยังหมดแล้ว ครับจนครั้งนี้ได้มีโอกาสเป็นเจ้าศรัทธา นำพาพระป่าสามัคคีมาทอดถวายที่วัดหลวงชัยลื้อศรีบุญยืนเพื่อจะสมทบทุนสร้างโรงเรียนสงฆ์ แล้ววันนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามงดงามตอนนี้มองไปนะครับเห็น ไทยชาวเมืองเงินแต่งชุดวัฒนธรรมไทยหรือมีหนึ่งเดียวในโลกครับที่เวลามีงานบุญยังคงเอกลักษณ์ความสวยงามเหมือน
สวัสดีครับ Story Spy กับหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปติดตามบรรยากาศความประทับใจ หลังจากที่ผมได้เดินทางไปที่สปป.ลาวก็คือเมืองเงินแขวงไชยบุรีณวัดหลวงเมืองเงินแขวงไชยบุรีสปป.ลาวนั่นเองครับมีบรรยากาศแห่งความประทับใจมากมายความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องไทยลาวร่วมบุญใหญ่กันแบบนี้บรรยากาศจะคึกคักและน่าติดตามขนาดไหนเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ ผมหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ศิลปินของประชาชนรู้สึกเป็นเกียรติและประทับใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสร่วมเป็นศิลปินรับเชิญในงานทอดผ้าป่าสามัคคีสองแผ่นดินไทยลาวเพื่อสร้างโรงเรียนสงฆ์เมืองเงินณวัดหลวงเมืองเงินแขวงไชยบุรีสปป.ลาวเมื่อวันที่ 17-18 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา งานนี้จัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยมิตรภาพจากญาติธรรมทั้งสองประเทศแม้อากาศจะหนาวเย็นแต่พลังศรัทธาและพลังบุญกลับทำให้หัวใจของทุกคนในงานนี้อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกในครั้งนี้ผมได้ร่วมเดินทางไปกับพระเดชพระคุณพระราชนันทวชรบัณฑิตณน่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่งแห้งพระอารามหลวงรองเจ้าคณะจังหวัดน่านและพระเดชพระคุณพระวชิราภินันท์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารเจ้าคณะอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์จากประเทศไทย บุญใหญ่ครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากบริษัท Phoenix Network ที่ร่วมระดมทุนจากญาติธรรมทั่วสารทิศทั้งไทยและสปป.ลาวรวมถึงการสนับสนุนจากพระเถรานุเถระผู้ทรงศรัทธาอย่างล้นหลามหลายรูปจนสามารถรวบรวมยอดผ้าป่าสามัคคีได้สูงถึง500กว่าล้านกีบซึ่งทั้งหมดจะนำไปสร้างโรงเรียนสงฆ์เมืองเงินเพื่อส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมให้แก่สามเณรในสปป.ลาว การสร้างโรงเรียนสงฆ์เมืองเงินในครั้งนี้เป็นการสืบสานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งปัจจุบันมีสามเณรจากเมืองชัยบุรีหลวงพระบางและนครหลวงเวียงจันทร์จำนวนมากที่ได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อยังสถาบันสงฆ์ในประเทศไทยเช่นวิทยาลัยสงฆ์นครน่านวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงโรงเรียนนันทบุรีวิทยาพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารจังหวัดน่าน
จากประเทศไทยนะครับ โอ้สาธุครับแม่ เมืองสารคาม ประเทศลาวนะครับ โอ้โหนี่ไม่หวาดไม่ไหวเลยบุญในวันนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ ตอนนี้เราถ่ายทอดไปทั่วโลกเลยนะครับ มีทีวีมีสื่อครับแม่ ไทยจากไทยเช่นเดียวกันครับ โอ้โหเยอะมากๆครับ100 บาทกับอีก 1,000 กีบนะครับ อันนี้ช่องใหญ่เลย พรพารวยยูทูบเบอร์ชื่อดังผู้ติดตามหลายแสนคนนะครับ จากหนองคาย สาธุสาธุสาธุครับ โอ้ยอดเยี่ยม พระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิต 700 ปี พระธาตุแช่แห้งที่ทุกคนสักการะโอ้โหมาหลาย ชั่วอายุคนและคนดังไปทั่วโลก รวมถึงพระธาตุหรืออัฐิเจ้าฟ้างุ่มของเฮาเนาะ อยู่ที่วัดพระธาตุช่างคำวรวิหารครับอยู่วัดพระธาตุช่างคำวรวิหาร นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันทั่วโลก มื้อนี้หนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ก็เลยขอ ตัดคิวงานทุกคิวงาน บ่ไปที่อื่นเลยครับ อยากมาพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องบ้านเกิดเมืองนอนเฮา ชาวสปป.ลาว โอ้อนุโมทนามาสร้างบุญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาขับร้องเพลงมนต์รักพระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิตพวกเราทุกคน ตลอดไปนะครับอาสาธุสาธุ จากสปป.ลาวเนาะสาธุครับ ขอถ่ายรูปอะไรครับได้ครับผม ขอบคุณครับ กราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรี ศรีสักยา มุนีตอนนี้ขอพรนะ มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงานให้ทางบ้านทุกคนโชคดีขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน ขอเสียงพลังของมหาเศรษฐีทุกคนที่อยู่ที่นี่ดังๆพร้อมกันนะครับ สาธุ3 ครั้งนะ โอ้โห ใครที่เป็นเศรษฐีอยู่แล้วให้เศรษฐีนะรวยรวยรวยยิ่งขึ้น นะครับ สาธุสาธุนะครับ
งานบุญนี้เราได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากพระอาจารย์อุดมแหวนคำเจ้าอาวาสวัดโชคชัยบ้านดงนาโชคเหนือนครหลวงเวียงจันทร์และญาติธรรมชาวเมืองเงินชาวหลวงพระบางชาวนครหลวงเวียงจันทร์และเมืองอื่นๆในสปป.ลาวที่ให้การต้อนรับญาติธรรมจากประเทศไทยอย่างดียิ่ง มิตรภาพที่เหนียวแน่น และพลังบุญที่เกิดขึ้น ทำให้ทุกคนในงานนี้เหมือนได้สัมผัสสวรรค์ชั้นสูงกันเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้บุญใหญ่ในครั้งนี้สำเร็จงดงามอย่างยิ่ง ผมขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมและร่วมบุญในครั้งนี้ จงมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง และสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ตั้งใจไว้ ตั้งแต่วันนี้บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ฮ้องเพลงเนาะ ฮ้องเพลงด้วยท่านบดินทร์
มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วผองภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงาน ให้ทางบ้านทุกคนโชคดี ขอให้บารมีพระธาตุช้างคำค้ำจุน